สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะถึงรอบอีกแล้วนะคะไวมาก โอ้ช่วงนี้นะไม่ค่อยได้ กรีดแล้วทุกคนเพราะว่า เกี่ยวข้าวกันเนาะเกี่ยวข้าวก็เหนื่อยแล้ว ขาดไปหลายเจ้าอยู่เหมือนกัน สี่เจ้านะ อ่า ลุงถาหายไปนะรอบนี้ลุงถานี หายไปเพราะว่า เกี่ยวข้าวแกเหนื่อยแล้วไม่มีแรงกรีดแกบอก งวดนี้ขอพักก่อนพักก่อน เออ เร่งนะคะเอ็ดออ มันระเบิดอยู่บ่ตี
โอ้ยไว้ทำนี้พอแล้วน้อยเดียวนึงเลย
อ้าวนี่ได้เฮ้ย เฮ้ยนักก็เลื่อนของไอ้พ่อนะยับมานี่เฮ้ยอ๋อยับมาเจอทางนี้ก็ได้ เรื่องให้พ่อนะพี่
เออโอ้ยค่อยวางสี่ถัง
ป้อแล้วว่าต้นละสามกระโปะยังว่าสี่ถังเถอะ
มันเสื้อหลายเนาะค่อยมีกระโปรงเสื้อป้าทันน่ะได้อยู่วางสี่ร้อยเลย หากระโปรงเสื้อจะไม่ได้กระโปรงนึงนะ แล้วเสื้อหัวมันเจ็บหัว เจ็บมาเลยโอ้ยอ่าน โคลาก็ไม่เต็มสักอันแล้ว
นะคะตอนนี้ก็เป็นยางของพ่ออาชินะคะพ่อ แม่อโนนะคะแอนออนนั่นเองนะคะแล้วก็ ของลุงโทนนะคะแม่ แฟนแม่บ้านหน่อยแล้วก็ของลุงช่างนะคะ ของลุงช่างยังไม่เก็บนะ น่าจะเป็นช่วงบ่าย
อันคือมือเจ้าต้องกดนี่ไปนี่มาย้อนเลยนี่ละ
มาดูก้อนยางพ่ออาชิ โหก้อนใหญ่มาก เห็นเขาเห็นเขาลงเฟซนะยางนะเขาเสื้อคู่ เขาก็เลยว่าแบบนี้ไม่ใช่ยางถ้วยนะคะ ยางเขาออนไลน์เขาเสื้อคู่
ผู้เขามีซีเลย
<laughs> มันไม่ใช่ยางก้นถ้วยนะคะเขาบอกอันนี้
เขาใช้คู่อันนี้นะคู่ไข่คู่
อืม
เห็นไหมเนาเสื้อคู่ก็เอามา
ที่โรงงานเขาไม่ซื้อได้เห็นเจ๊
มากอกเสื้อนี้ แล้วยังขลุ่น
อืมแมนอยู่ถ้าเขาไปซื้อเสื้อคู่แล้วเขาหล่นเลยดิ
กับเขาใส่อัน ใส่อย่างว่าใส่ขวดอัน
ที่โรงงานบอกร้านเสื้อที่โจ
หึ
เขาปาดอันนั้นนะปาด
มึงเยอะ เอาเสื้อเมื่อเซ่
คือคือกระติกอันน้ำมันเครื่องนะแต่เขาปาดเอาตะกนแล้วก็เอาไปแช่น่ะนะเขาก็หยอดขานั่นแหละเลยล่ะ
อ๋อ บ่โอ้
ก็เห็นนะนะ
คนเนาะอย่างของเอาดีเต้นอย่างนั้นเชอะ โอ้ไปเห็นแถวบ้านป้าไม้ไปแต่อ้อนโซนเขาได้ แนงเอ้ยไปอยู่บ้านป้าไม้แม่
ได้ขี้ดินอยู่เด้ไป ขอได้ดองไปปลูกเอาไหม
<laughs>
เอาแบ่งให้แล้วเด้
บ่ ยังได้อยู่บ่
โอ้มันมือได้
ไปเลยวะ
อ่ะหลอกหนึ่ง
โธ่เฮ้ยไปปลูกเอาเลย
ดินยืดสวนยูคานะ
นี่นว่าบ้านประมาณเขา
จากแล้วตัวใดใส่ได้ดองใดเขาแบ่งให้
อืม
สิบห้าเดี๋ยววะ
ลืมไปว่าย่าหนิงเป็นคนบ้านป่าไม้ค่อยจะลืมแกมาอยู่บ้านกกตุมนานแล้ว
กันดานเดียวไหมเนี่ย
โอ้
อยู่ไหมไม่มีได้กิน
แม่นบ่
ว่าเบิกซะหาหน่อไม้กินกันเนี่ย
โอ้อันนี้มันก้อนละสองกิโลไปแล้วนะหุย
โอ้ผู้บ่าวน้อยยังมา
อุ้ยรอบนี้มีสิบสองสิบสองมุไปเอ๊ะ
จะฮอดบ่
สิบสองกระสอบมันมา
ก้อนหนึ่งเก้าหนึ่ง
ก่อนยาก
ฮะ
มีวันเดียวบอกคนละโซนบอก
เธอก้อนนั้นใหญ่เท่านี้อยู่บ่
มีวันเดียวคนละโซน
ถามมาแล้วนั่นคือใครล่ะ
โอ้ยของมีเท่านั้นละเอ๋ โอ้
เป็นสองไฟท้ายอ่ะ
ของมีเท่านั้นล่ะ
แล้วอ้อดูของเราก็ของเขาก้อนยางเอ้ย
น่ารักกันเห็นไหม
อันนี้ตะมุตะมิ <laughs> อันนี้ตะมุตะมิ
ลาดเก้าเห็นกี่เรือสองแถวมา มีใบมืออีสามลบไปไหม โอ้โห
ไหวก็แบบชี้แถวมวยโพด เจ็บหลังนะเป็นต่ำ
เก่งมากเอ็ดอ้อนะคะกรีดยางคนเดียว
เอาไป กันเกลือเรื่องแล้วมันแค่แล้วเอาละ
แต่ยังดีที่มีลูกชายไปเสริมเนาะลูกชายก็เป็นหนุ่มแล้ว
ยังลากคืนอยู่บ้านนั้น
ก็บอกว่าเอาลูกไผ่มา
อยู่มอเลยนะมหนึ่งแล้วบ่
บอกว่าลูกไผ่มาเก็บน้ำเลยว่ะ
โอ้ โอ้เป็นเป็นรุ่นอ้ายพ่อยปีหนึ่ง ว่ายว่าจังซานเฮ้ยเนาะ <laughs> อย่าว่าจังซานว่าติ ลูกไผ่เพื่อนลูกไผ่อ้อนะ
อืม
ห้วยห้วยห้วย
หายากอยู่ได้ลูกไผ่
คือไหวได้เฮ้ย
ยังมาหาลูกไผ่มาเก็บน้ำยังวะ
เปิด
ไปแอดมินนี่แหละ
ไปตรงมาตรงมาเอาลูกได้ไปแล้วลูกเคยเก็บแห้ง
เอาลูกเขยแล้วมั้งลูกเขยมันเป็นเบอยู่ โอ้ทอแต่อโน่แล้วก็ห้าเลือแห้งมันตูมันใหญ่แถมใหญ่กว่าเจ้าบุเด้อเฮ้ย รถเพื่อจะไอ้พูนบ่ อ๋อนึกว่ารถไอ้พูน
มันตึกมันคือมันเองมันเป็นใบมันได้หลาย
<laughs> มันยัดไว้เท่าไรมันเอ็ดนะ ก้อนใหญ่นี่เนาะแรงเนาะ เออพุ่นน่ะ เชื่อวังเช้าก้อนก็เต็มแล้ว
ก่อนใจเด้เต็มไว้เด้
เออให้อย่างก้อนใหญ่น่ะเต็มไว้จะได้งั้นน่ะได้เฮายัดกะ
ก่อนใจบ่ตับเอาตับเอา
อืม
มีแต่หู
เอาเสื้อน้อยนึงเต็มเลย งวดก้อนกับงวดนี้อันละหลาย งวดนี้เหรอ
จำ
งวดนี้เหรอวะ
มีหลาย
โอ้ สิบสองไม่ไปไหน
ก่อนมันก่อนน้อย
แต่ว่าน่ะเห็นไม่ได้หลายแต่เสียเหล้าแล้ว ไม่ได้หลายเสียเหล้าโอ้ตายบัด
นี่มันลงยูทูบได้เซ็นเซอร์ได้
ฉันเชื่อ
เพื่อชาเนี่ย
เสียน้ำแกงห้วยบ่
เพื่อได้หลายหรืออยู่ข้างหลังบ่
เสียไม่เสียก็ซื้อกินตลอด
เปลี่ยนยูยีเด้
เอ็ดยูจีได้ปะ
แล้ว สอบไง
จ้าบ่ตั้งหลาย
มีได้มันก้อนใหญ่นะมันมีอันนั้นคือก้อนน้อยได้เฮ้ย
มีห้าเฮ้ยพี่เดือ
มัน มันเชื่อแล้วมันเต็มแล้วก้อนใหญ่นะมันเกะกะผม
มันจะกระสอบนี่บ้านน้ำอ่อนหน่อย
เออมันมีสิ่งนี้
มันไม่ได้เต็มที่
อันนี้ชอบไปด้วยหลัง
ไม่ถามก็ท่านอ่ะ
รอบนี้เพิ่มหรือลด
รถ
ลดบ่
นาที่ประมาณหาเท่าเก่านั่นแหละ
โอ้แสดงพอชีเป็นแชมป์นะสังหดนี้
โอ้ยพุ่นละก้อนครูดีอยู่พุ่นน่ะคักแท้
ได้ ไป เอามาฝังซะก่อน
มันจะสั่งก่อน
ของเฮาเฮไปคนละครึ่งก็ชอบ
เออเฮียเนี่ย
โอ้ยสงสัยมันแล่นไปอยู่กับโปะอยากพออาชีพมันเนาะ
เออ
เหนื่อย
โปโปไม่ใช่
<laughs> มันไหล มันไหลไปห้าบุญมด
โปสองกิโลโปสองพันพุ่นน่ะ
แมน
คักแท้ยางเราน่ะก้อนใหญ่เลย
อืม ก้อนหลวงขนาดเลย
เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนแน่นี่จะส่งก้อนนี่
<laughs>
เปลี่ยนนี่เนาะแลกกันนี่เนาะ
บ่เอ๊ะ เอ๊ะ เปลี่ยนแน่จะส่งก้อน
สองก้อนยังมีห้าของมันก้อนหนึ่ง <laughs> ห้าก้อนก็ยังมีห้าของมันอยู่ของห้าวันนะ
เออพวกเก่าเลย
ยังก็ยังมาไม่หมดนะทุกคน
หมอยาวไปรถตุ้งตังมัน
เจอหมอยางเราบอก
โอ้ตึงตักขนาดบ่โอ้เสื้อปุ๋ยชุดไหม
โอ้มันเสียค่าค่ายได้ครับ
โอ้ชมพ่อชมพ่อ
บ่
โอ้ย
ขาขาบ่เออมันเสียค่าค่ายนี่ได้เหรอ
เสื้อปุ๋ยสูตรไหมบัดนี้ เฮ้ยสงสัยห้าวก็เปลี่ยนปุ๋ยบ่นะเฮ้ย
เออเสียค่าค่ายนี่ได้
เบิ่งก่อนยางเอาเนี้ยก่อนห้าวอีหยังนี่
โอ้ก้อนใหญ่เท่าไหร่
โอ้สองพันเอามาอยู่เว้ยหายตาตาบอยู่
อย่างน้อยมันเราได้ซื้อคู่น้อยแล้วไปลอง
แต่เก้าแต่เก้าใช้แต่วินเนอร์บ่
เออ
เอาอีหยังบ่ยังได้หลายบ่ไหลเบิดมือเบิดคืนบ่เอ๊ะ มีดแรก
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน
มีดแรกไหลเบิดเลยนะ เบิดมือเบิดคืน
ไหวว่ารุ่นน้อง